สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่าเวลานี้รัสเซียนั้นกำลังทำให้ญี่ปุ่นนั้นรู้สึกโกรธเนื่องจากว่ารัสเซียได้ลงนามบังคับใช้เป็นกฎหมายในการจัดตั้งเขตปลอดภาษีบนเกาะสี่เกาะที่รัสเซียยึดครองโดยที่ญี่ปุ่นนั้นยังอ้างสิทธิอธิปไตยเหนือหมู่เกาะดังกล่าวอยู่ด้วยนะครับพูดง่ายๆว่าคือเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างทางด้านรัสเซียกับญี่ปุ่นนั่นเองโดยทางด้านฮิโรคาสุมัตสึโนะหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้ออกแถลงเนี่ยนะครับว่าที่ผ่านมานั้นก็แสดงความเสียใจต่อการลงนามผ่านกฎหมายดังกล่าวของรัสเซียซึ่งมีขึ้นในขณะที่ญี่ปุ่นและก็รัสเซียได้หารือกันถึงแผนการในดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจร่วมกันในพื้นที่หมู่เกาะดังกล่าวที่ญี่ปุ่นเรียกว่า Northern Territory ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะฮอกไกโดของญี่ปุ่นแต่ว่ารัสเซียนั้นเนี่ยครับเรียกหมู่เกาะนี้ว่าหมู่เกาะคูริลตอนใต้โดย ให้ไม่กระทบต่อสถานะทางกฎหมายของประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ นี่บอกว่านี่มันไม่เป็นไปตามจุดยืนของญี่ปุ่นที่มีต่อหมู่เกาะทั้งสี่ดังกล่าวคือความต้องการนั้นเนี่ยครับคือมีเป้าหมายในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจร่วมกันของทั้งสองฝ่ายที่ได้มีการหารืออย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งนี้ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเนี่ยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย ได้ กล่าวแนะว่ารัสเซียนั้นกำลังแสวงหาการลงทุนจากต่างชาติไปยังหมู่เกาะดังกล่าวโดยจะยกเว้นการจัดเก็บภาษีสำคัญแก่บริษัทเอกชนที่เข้ามาลงทุนรวมถึงภาษีนิติบุคคลและก็ภาษีโรงเรือนโดยทั้งหมดนั้นเนี่ยก็จะหาประโยชน์ร่วมกันเนี่ยนะครับในการที่จะ ทำงานระหว่างทางด้านรัสเซียแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย พอทางด้านรัสเซียนั้นไปลงนามบังคับใช้กฎหมายเป็นเขตปลอดภาษีก็สร้างความไม่พอใจให้กับญี่ปุ่นพอสมควรนะครับสำหรับหมู่เกาะคูริลนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างทางด้านญี่ปุ่นกับรัสเซียมีมาตั้งแต่หลังสมัยสงครามโลกครั้งที่สองดังนั้นเนี่ยครับสถานะของหมู่เกาะนี้เนี่ยหลายฝ่ายนั้นพยายามที่จะหารือร่วมกันมาโดยตลอดนะครับว่าจะทำอย่างไรพัฒนาเป็นเศรษฐกิจพิเศษร่วมกันเพื่อหาผลประโยชน์ร่วมกันแต่ว่าช่วงหลังมานั้นก็พบว่ารัสเซียนั้นเนี่ยได้มีการเคลื่อนเรื่องของระบบยิงขีปนาวุธเนี่ยไปติดตั้งเอาไว้ในพื้นที่ของรัสเซียที่ไม่ได้เป็นพื้นที่ความขัดแย้งนะครับใกล้กับพื้นที่เกาะเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนั้นก็ยังมีความเคลื่อนไหวทางทะเลที่ต่อเนื่องเกี่ยวข้องกับพื้นที่เกาะแห่งนี้เนี่ยอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าเป็นการซ้อมรบร่วมเนี่ยครับหรือว่าเป็นการดำเนินกิจกรรมทางทหารอยู่หลายครั้งหลายคราก็สร้างความไม่พอใจให้กับญี่ปุ่นและก็ครั้งนี้เนี่ยครับแน่นอนฮะว่าญี่ปุ่นนั้นก็ออกมาแสดงความ คิดเห็นชัดเจนว่าไม่พอใจกับการกระทำของรัสเซีย แต่ว่าต้องรอดูนะครับว่าทั้งสองฝ่ายนั้นจะหาวิธีการในการเจรจาหาข้อยุติความขัดแย้งนี้ได้หรือไม่หรือว่ามันจะนำพาไปสู่ข้อพิพาทที่เรียกว่าความขัดแย้งรุนแรงมากขึ้น เหมือนกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนด้วยหรือไม่ ถ้าเป็นแบบนั้นเท่ากับว่ารัสเซียนั้นกำลังจะเปิดศึกหลายหน้า และเวลานี้เนี่ยครับสถานการณ์โลกนั้นก็เรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่น่าห่วงในการที่จะนำพาไปสู่เรื่องของการเกิดการเผชิญหน้าครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ครับ